ผมเคยดูนะว่ามีพ่อค้าจีน
ค่ะ
พูดเลยนะฮะว่าก็จะขายสินค้าอะไรเดี๋ยวเขาจะเอามาจากจีนมาขาย พ่อค้าไทยอยู่ตรงไหน สองพันยี่สิบสามเป็นปีแรกที่ สหรัฐอเมริกาสามารถลดการขาดดุลการค้ากับประเทศจีนได้เพราะอะไร วันนี้ประเทศไทยต้องเริ่มทำ ผลมันอาจจะเห็นในห้าปีข้างหน้าแต่ต้องรีบทำถ้าเราไม่ทำผลก็จะไม่เห็น
วงการการค้าระหว่างประเทศนะคะก็อาจจะมีกฎหมายที่
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นการตอบโต้การทุ่มตลาดนะคะคือกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราหยิบขึ้นมาใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ได้แต่ว่ามันต้องพิสูจน์ทราบอีก น้องกีตาร์จะสังเกตได้เห็นว่าผมพูดอยู่สองคำ
ค่ะ
เกษตรกรและ เอส เอ็ม อี นะ
สองจุดนี้สำคัญที่สุดถ้าไปปกป้องสองจุดนี้ได้เนี่ยเราจะพิทักษ์ไม่ให้เดินไปถึง อี พี สุดท้าย
ใช่เพราะกลุ่มนี้คือ key player ใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความอ่อนแอที่สุดในปัจจุบันภายใต้เศรษฐกิจที่มันจะเปลี่ยนไป
ที่อาจารย์อัดพูดน่าสนใจมากนะคะคือถ้าเป็นวาระเร่งด่วนวาระสำคัญอาจจะเรียกวาระแห่งชาติก็ได้นะคะยุคนี้ชอบเรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติถ้าเราจะทำอะไรที่สำคัญนายกนั่งเป็นประธานแล้วเอาทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน
หรือ อืม ครับ ครับ
มาบูรณาการกันใช้กฎหมายที่จริงๆเรามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ครับ ใช่
law enforcement หรือว่าการบังคับใช้กฎหมาย
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันอาจจะยังไม่ได้เข้มแข็งนะคะอยากให้อาจารย์ลองฉายภาพคือถ้ามันครบวงจรที่เราบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ทุกหน่วยงานบูรณาการกันนะคะ ใครทำอะไรได้บ้างเพื่อสกัดกั้นนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้กับเรื่องของสินค้าจีนเริ่มต้นจากไหนกระบวนการเป็นยังไงและไปจบที่ไหน
ครับ วันนี้ผมพูดนะครับว่า วันนี้สินค้าไทยเราเรานำเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
เราไปดูซิว่า เราจะทดแทนกันนโยบายทดแทนการนำเข้าได้อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งอินโดนีเซียก็ใช้ นะในแต่ละสินค้าเลย
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราพบว่าสมมุติมีอยู่สิบสินค้าเออเราสามารถทดแทนการนำเข้าได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางในการสกัดสินค้านะครับถ้าเราทดแทนการนำเข้าได้ องคาพยพและนโยบายที่สนับสนุนในแต่ละสินค้าในแต่ละเรื่องสักสิบตัวเนี่ยเข้าไปช่วยอย่างไรให้เขาสามารถแข่งขันได้ ไม่ต้องแข่งขันได้ก็ได้สามารถอยู่ได้แล้วก็สนองกับความต้องการของคนภายในประเทศอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางซึ่งในหนึ่งสินค้าเกี่ยวข้องกับทุกกระทรวง
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรสมมุติผมอยากจะปลูก แครอท
ค่ะ
ซึ่งวันนี้แครอทจีนที่เข้ามาในประเทศถูกมาก เราไปดูที่ว่าพื้นที่ไหนที่สามารถจะปลูกแครอทได้สมมุติเป็นภาคเหนือ โอ้โหมันต้นทุนแพงรัฐจะไปช่วยบริหารจัดการและทำเป็น pilot project เพื่อจะปลูกแครอทได้ไหม กระทรวงที่เกี่ยวข้องเรื่องมาตรฐานเข้าไปช่วยเขาดูแลได้ไหม ถ้าบอกว่า ถ้าซื้อแครอทจากในประเทศไทย ปลอดภัยไร้สารพิษนะครับมาตรฐาน จี เอ พี เปิดพื้นที่ในตลาดให้เขาว่าโอเคคุณอาจจะแพงกว่า สินค้าจีนหรือแครอทจีนสักสองบาทคุณซื้อไหมผมซื้อ เพราะผมว่าผมมั่นใจที่สุดแล้วว่าเอ้ยปลอดภัยวันนี้ผมกินแครอทจีนผมไม่มั่นใจนะว่ามันมีใบรับรองไหมว่าเนี่ยมันเกิดจากการตรวจสอบแล้วว่า ผ่านมาตรฐานมาแล้วผมกินแล้วมันปลอดสารพิษมันปลอดสารพิษ ไม่มีใครบอกผมนะผมก็กินอยู่ทุกวันเนี่ยน้ำแครอทคั้นเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นต้น หรือถ้าเราเอา แครอทที่เหลือเนี่ยกากเนี่ยไปทำเป็น upcycling ได้ไหม upcycling ไปอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งแครอททั้งแครอทที่เป็นผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเข้ามา
ค่ะ
พวกนี้พูดถึง ลดโลกร้อนได้แค่ไหน ลดเอ่อ emission ได้แค่ไหนกลายเป็นอยู่ใน carbon footprint กระทรวงพาณิชย์รับช่วงต่อส่งออกไปอันนี้ผมยกตัวอย่างแครอท
ค่ะ
สมมติถ้าเป็นตัวอื่นก็สามารถทำได้ pattern นี้
ค่ะ
บี ซี จี เราเข้าไปจับได้แค่ไหนยังไงวันนี้ผมไม่มา ยังต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมนะ
มีส่วนที่เป็นการ list นะคะสินค้าที่ทะลักเข้ามาเยอะนะคะ เห็นบอกว่าเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภค
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเห็นว่าเป็นสินค้าแฟชั่นนะคะบรรดาสิ่งทอต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยอาจารย์มองว่าเราบริหารจัดการได้ยังไงหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าอุปโภคบริโภคกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันสู้ยากจริงๆกับการผลิตในเมืองไทย
เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเจ๊งมาเมื่อสิบปีที่แล้วครับ เพราะนั้นเราพูดว่ามันเข้ามาเยอะเนี่ย
มันจบแล้ว
มันจบแล้วครับพี่ มันจบแล้วครับนาย นะพวกการไทยที่ทำเครื่องใช้ไฟฟ้าสิบปีที่แล้ววันนี้เขาเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นเพราะว่ามันสู้ไม่ได้กระทะไฟฟ้าเครื่องกาต้มน้ำนะครับหม้อหุงข้าวเขาเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นคนที่เปลี่ยนไม่ได้เหมือนผมผมพูดตอนแรกครับว่าไม่มีเงินทุนปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็ไปทำมาค้าขายจริงๆ อี พี ห้าเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของโรงงานจีน
ค่ะ
ลืมพูดคำว่าพ่อค้าจีนมาขาย วันนี้น้องกีตาร์เคยดูในออนไลน์ไหมผมเคยดูนะว่ามีพ่อค้าจีน
ค่ะ
พูดเลยนะฮะว่าเขาจะขายสินค้าอะไรเดี๋ยวเขาจะเอามาจากจีนมาขาย พ่อค้าไทยอยู่ตรงไหน เพราะนั้น อี พี ห้า มีทั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยมีทั้งพ่อค้าจีนเข้ามาขายซึ่งวันนี้ก็บางตัวก็ทำแล้วเช่นสินค้าเกษตร
ค่ะ
นะเพราะนั้น
อันนี้คือครบเลย
ถ้าครบเลยผมเลยบอกว่านี่มันเป็นช่วงปลายเริ่มจากปลายทางของหนังแล้วนะ
ค่ะ
นะพระเอกก็ออกมาแล้วนะจริงๆก็พระเอกก็บาดเจ็บมาตั้งนานแล้วนะเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเพราะนั้นมันเกือบจะสายไปแล้วนะมันเกือบจะนะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับสายเกินไปผมคิดว่านี่คือ
ค่ะ
สิ่งที่จะทำให้เป็นคะแนนเสียงให้กับรัฐบาล ที่สามารถจับต้องได้ว่าเอาจริงเอาจังกับสินค้าเราไม่ได้ระบุสินค้าจีนแต่เราระบุสินค้าทั่วประเทศนะครับทั้งทั่วโลกเลยที่จะเข้ามาในประเทศไทยทำได้ผมว่าจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ผมฟันธงได้เลยว่า จะได้ใจของเกษตรกรจะได้ใจ เอส เอ็ม อี เพราะเรื่องนี้ผมคุยกับผู้ประกอบการมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว
ค่ะ
เราไม่เราและผู้ประกอบการยังไม่เห็นทางออกประเทศอินโดนีเซียก็ทำจนสามารถจะลดการขาดดุลการค้าได้
อืม ค่ะ
น้องกีตาร์อยู่ในวงการของข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจผมเรียกน้องกีตาร์รู้แล้วว่าสองพันยี่สิบสามเป็นปีแรกที่ สหรัฐอเมริกาสามารถลดการขาดดุลการค้ากับประเทศจีนได้เพราะอะไร เพราะมาทำมาตั้งแต่สมัยท่านทรัมป์ รับไม้ต่อมาท่านไบเดนต่อ ท่านทรัมป์ทำเสร็จ trade war ท่านไบเดนทำเรื่องของ CHIPS Act ทำเรื่องกฎหมาย ไอ อาร์ เอ และเรื่องของการไม่ให้นักลงทุนอเมริกาเข้าไปลงทุนที่นั่นไปจอยเวนเจอร์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันทำมาไม่ใช่ปีสองปีจะสำเร็จอินโดนีเซียทำมาตั้งยุคสมัยของท่านประธานา โจโควีเขาอยู่สิบปี ผมเขาสำเร็จห้าปีหลังสหรัฐทำมาสิบปีวันนี้ประเทศไทยต้องเริ่มทำ ผลมันอาจจะเห็นในห้าปีข้างหน้าแต่ต้องรีบทำถ้าเราไม่ทำผลก็จะไม่เห็น มันก็จะเห็น อี พี ห้า
ค่ะ
ที่เราพูดถึงครับผม
ก่อนหน้านี้เราก็จะรู้นะคะว่าในวงการการค้าระหว่างประเทศนะคะก็อาจจะมีกฎหมายที่
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นการตอบโต้การทุ่มตลาดนะคะคือกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราหยิบขึ้นมาใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ได้แต่ว่ามันต้องพิสูจน์ทราบอีก พิสูจน์ทราบอีกว่าเออมันทุ่มตลาดนี้ต้นทุนเป็นเท่าไหร่มันต้องต้องใช้เวลา
แสดงว่าไม่ง่าย
ไม่ง่ายต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ผมคิดว่าดูดูประเทศอื่นเป็นหลักแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันมันมันสลับซับซ้อน
ค่ะ
ออกกฎหมายที่คำนึงถึงการปกป้องให้เกษตรกรอยู่ได้ให้ เอส เอ็ม อี อยู่ได้สิ่งที่คุยกับน้องกีตาร์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยน้องกีตาร์จะสังเกตได้เห็นว่าผมพูดอยู่สองคำเกษตรกรและ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะ
สองจุดนี้สำคัญที่สุดถ้าไปปกป้องสองจุดนี้ได้เนี่ยเราจะพิทักษ์ไม่ให้เดินไปถึง อี พี สุดท้าย
ใช่เพราะกลุ่มนี้คือ key player ใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีความอ่อนแอที่สุดในปัจจุบันภายใต้เศรษฐกิจที่มันจะเปลี่ยนไปภายใต้เศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปแบบไหน นวัตกรรมเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมโลกร้อนกลุ่มนี้บอบบางที่สุดที่จะปรับเข้าสู่ยุคของสี่เรื่องที่ผมพูดถึง จากของเดิมๆที่เขากำลังเจออยู่แล้ว นะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตสูงผลผลิตต่อไร่ต่ำไม่รู้เรื่องตลาดอันนั้นก็มีอยู่แล้ว เขากำลังต้องเจอในสี่เรื่องใหม่ๆและสี่เรื่องใหม่ๆกำลังถูกตีด้วยสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา สองกลุ่มนี้จะอยู่ยังไงในสี่เรื่องใหม่ๆนี้ผมยังมองไม่เห็นนะ เรากำลังไปพูดเรื่องของการโอ้โหกระตุ้นเศรษฐกิจเรากำลังไปพูดเรื่องอะไรเบ็ดผมว่าตรงนี้ นี่คือเรื่องเร่งด่วน มากกว่า ภาษาชาวบ้าน นี่คือความเป็นความตายของ
ค่ะ
เกษตรกรนี่คือความเป็นความตายของสินค้าจาก เอส เอ็ม อี ไทยที่สินค้าจากต่างประเทศเข้ามาทะลักเข้ามาแล้วเราถ้าเป็นคะแนนนะผมว่า นับเรื่องการขาดดุลการค้ามากสุดเราน่าจะได้ เอ จากการที่ทำการขาดดุลการค้าได้มากที่สุดนะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่เป็นคะแนนที่ดี
ค่ะ นี่คือจุดที่อาจารย์มองว่า
อืม
จะต้องปกป้องมากที่สุดนะคะถ้ามองเป็นภาพที่เป็นเนื้อหานะคะคร่าวๆนะคะของกฎหมายนะคะหรือว่าสิ่งที่จะเข้ามาดูแลสองส่วนนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม
ต้องมีเนื้อหาอะไรบ้างที่ควรจะ เป็นการปกป้องอย่างมีนัยสำคัญในทั้งกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ เอส เอ็ม อี
ผมได้ยินมาว่าเรามีมาตรฐาน สินค้าเกษตรเรามีอุตสาหกรรมมี แต่มาตรฐานเราเนี่ยปรากฏว่า สามารถซื้อได้ อันนี้ผมได้ยินมานะ
ค่ะ
ผู้การเขาบอกว่าซื้อได้ซึ่งแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าแม้เราจะมีกฎหมายทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็บังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างไม่จริงจัง เราเห็นเรื่องของการที่ทุนสีเทาเข้ามาเยอะแยะ
ค่ะ
มันมีช่องโหว่ทางกฎหมายเรามีเรื่องของการ กฎหมายการทำธุรกิจ กฎหมายการจะตั้งบริษัท สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นทุนต่างชาติที่เข้ามา เรามีคนต่างชาติที่มาทำตลาดสำหรับสินค้าไทย เพราะนั้นถ้าเราจิ้มลงไปตรงไหนเนี่ยเราจะว่าเป็นช่องโหว่หมดเลย น้องกีตาร์มาถามว่า เนี่ยต้องทำยังไง
ปิดช่องโหว่นั้นซะ
ผม ที่ช่องโหว่นั้นใช่หนึ่งการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันพูดยากนะครับแต่พอในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ
สอง เอ่อบูรต้องบูรณาการกันทั้งหมด ทั้งทุกกระทรวงแต่ว่าถ้าเราดูสภาพความเป็นจริงเนี่ยรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐบาลหรือที่ผ่านๆมาก็เป็นรัฐบาลผสม
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะเป็นวงดนตรีที่ เล่นในเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่าไม่เพราะสนอหูเท่าไหร่ นะเพราะเพราะเหมือนกันแต่เพราะไม่มาก
ต่างคนต่างเล่น
ต่างคนต่างเล่นแต่ว่าให้ถึงเป้าหมายอันหนึ่งเพราะเหมือนกันเล่นได้เพลงนี้แหละ
จบเพลง
จบเพลงแต่ว่าไม่เพราะเท่าไหร่
ค่ะ
นะเพราะนั้นวันนี้เราต้องแม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งดูแลในแต่ละกระทรวง ท่านต้องมานั่งคุยกันเอาจริงเอาจังกัน ผมว่าแต่ละพรรคเขาก็มีวาระในการหาเสียงของเขาถูกไหมเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เขาหาเสียงมาตลอดเพราะนั้น
ค่ะ
ถ้าทำได้เรื่องนี้เอาเป็นวาระสำคัญเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับทั้งหมดนะ เกี่ยวข้องการจ้างงานเกี่ยวข้องกับภาคเกษตรเกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าเกี่ยวข้องกับมาตรฐานสินค้าเกี่ยวข้องกับชายแดนทั้งหมดเลย เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเกี่ยวข้องกับการปรับโครงสร้างของการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเดียวเลยเรื่องการขาดดุลสินค้ากับประเทศจีนเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่แต่ละกระทรวงจะต้องมานั่งคุยกัน ท่านมีภารกิจของท่านตาม พรรคการเมืองสโลแกนที่ท่านได้หาเสียงเอาไว้แต่เรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวข้องกับวาระต่างๆที่ท่านมีอยู่นั่นแหละมาคุยกัน ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดแล้วตั้งเป็น เค พี ไอ ว่า สามเดือนข้างหน้าหกเดือนข้างหน้า ครึ่งปี เราอยากจะเห็นว่าเราได้ สกัดสินค้าราคาถูกๆลง เพื่อจะช่วยผู้ผลิตในประเทศไทยผมว่าต้องตั้ง เค พี ไอ เป็นถึงขนาดนั้น จึงจะชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นวาทกรรมที่บอกอ่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาร่วมกัน ดูไม่ให้สินค้าจากต่างประเทศทะลักเข้ามาประเทศไทยผมอยากไม่อยากเขียนวาทกรรม
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแบบนี้ครับผม